ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ บายครูต๊ะ บรรยากาศการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์ บายครูต๊ะ สนุกกับการทดลองเทียนไขดูดน้ำ
ปรบมือหนึ่งครั้ง ไม่พร้อมปรบมือหนึ่งครั้ง เอ๊ะบางคนยังจับเทียนอยู่เลยปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง เอ๊ะสงสัยบางคนไม่มีมือ ปรบมือสองครั้ง เอามือจับหู หูหนูอยู่ไหน หูหนูอยู่ไหน อยู่นี่ อยู่นี่ อ่าเด็กๆมีหูนะคะ หูมีไว้ฟัง เพราะฉะนั้นหนูๆทุกคนจะต้องตั้งใจฟังและก็ทำตามขั้นตอนทีละขั้นตอนด้วย ตอนนี้เราจะมาแนะนำแรกเลยคือ จานนั่นเอง อ่า นี่เขาเลยบอกว่าหน้าบานพระจานไง อุ้ยลายเดียวกันเลย อ่า เตรียมจานนะคะ จานไม่แบนแล้วก็ไม่ไม่ใช่เป็นจานก้นลึกนะ อ่าประมาณนี้นะ คิดว่าทุกบ้านคงจะมีจานใช่ไหมคะ อ่า เด็กๆทุกคนมีจานแบบครูต๊ะไหมชูขึ้นมาหน่อยค่ะ อ่า ปุณปุณมีจานไหมเอ่ย พี่นาปุณมีนะ พี่โฟกมีไหมคะ อ่า ออดี้มีจานแบบนี้นะคะ มีใครอีก มีจานชูขึ้นมาเลย น้องไมค์มีจานไหมคะคนเก่ง อ่า จานนะคะ ต่อไป แก้วน้ำ แก้วน้ำเป็นแก้วน้ำใสๆนะคะ แก้วน้ำใสๆ ใช้แก้วที่เป็นแก้ว ไม่ใช้แก้วพลาสติกนะ ของใครเป็นแก้วพลาสติกให้หนูเปลี่ยนใหม่เป็นแก้ว แก้วที่สามารถตกแตกได้ เพราะฉะนั้นหนูจะต้องระมัดระวังด้วยเวลาหยิบจับนะคะ ถ้าแตกแล้วเนี่ยมันจะบาดมือของเราได้ อ่า แก้วน้ำนะคะ มีทุกคนไหมน้องนิ้งมีไหมคะแก้วน้ำ อ่า ช่วยคุณครูได้เห็นด้วย คุณครูจะได้ช่วยดูว่าใช้ได้หรือเปล่าถูกต้องไหมอาหาร อ่า สีผสมอาหาร และก็น้ำเปล่า วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำสีให้เด็กๆนะคะ ระหว่างรอตอนนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยผสมสีอาหารลงไปในน้ำเปล่า จะได้เป็นน้ำสีแบบนี้ อ่า วันนี้ครูต๊ะจะต้องการให้เป็นน้ำสี เพื่อเด็กๆจะได้มองเห็นผลการทดลองได้อย่างชัดเจน นะคะ อ่า ระหว่างนี้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ละลาย ละลายสีผสมอาหารกับน้ำ ระหว่างรอได้เลย ไม่ต้องให้เข้มจนเกินไปนะ สังเกตดูของครูต๊ะนะคะ อ่า ไม่ต้องเข้มจนเกินไป อ่ะ ต่อมา อุปกรณ์ชิ้นที่ ห้า อ่า แบบนี้เขาเรียกว่าเทียนไขนะคะ เทียนวันเกิดก็เป็นเทียนไขเหมือนกัน อ่ะ คราวนี้มาดูลักษณะของเทียน เทียนเนี่ยจะต้องมีขนาดเล็กกว่าแก้ว เด็กๆลองชูทั้งสองอย่างนี้ขึ้นมาดูสิคะ อ่า เทียนกับแก้ว เทียนจะต้องมีขนาดเล็กกว่า หากเทียนใหญ่กว่า ใช้ไม่ได้นะคะ อ่า เทียนจะต้องเล็กกว่าแก้ว อ่ะ ไหนชูเทียนขึ้นมาห พี่โฟก พี่โฟกขาไหนชูเทียนของหนูขึ้นมาสิคะ โอเค อ่ามีเด็กๆได้แล้วนะน้ำสีนะคะโฟกัสได้แล้วน้ำเป็นสีเขียวเลยของโฟกัสของพี่โฟกเทียนได้นะเด็กๆมีเทียนนะตอนนี้นะคะกับแก้วสังเกตดูนะเทียนจะต้องเล็กกว่าแก้วนะคะพี่น้ำมนต์มีเทียนไหมคะ ค่ะ อ่ามีเทียนกับแก้วนะคะเทียนจะต้องเล็กกว่าแก้วนะ โอเค อ่ะ อุปกรณ์ชิ้นสุดท้าย อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายนั่นก็คือไฟแช็กหรือปืนยิงแก๊สอ่าปืนยิงแก๊สของพี่น้ำมนต์ก็มีนะคุณตาเห็นแวบๆเมื่อกี้หรือว่าไฟแช็กเพราะฉะนั้นเมื่อเด็กๆเห็นไฟแช็กนะคะอ่าเด็กๆรู้หรือเปล่าว่าไฟแช็กเนี่ย เราไม่สามารถใช้เองได้เด็กๆไม่สามารถใช้เองได้ด้วยตนเองเพราะฉะนั้นกิจกรรมนี้ครูต๊ะจึงเน้นย้ำว่าจะต้องให้ผู้ปกครองดูแลอย่างใกล้ชิดนั่นก็คือหมายถึงผู้ปกครองจะต้องเป็นคนจุดไฟแช็กแล้วก็ดูแลเด็กๆในขณะที่หนูทำกิจกรรมการทดลองโอเคไหมคะตอนนี้ใครอยู่คนเดียวไม่มีคุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยมีมายกมือหน่อย
วันนี้นะคะการทดลองของเรามีชื่อว่า เทียนไขดูดน้ำ
เอ๊ะเทียนไขเนี่ยเด็กๆลองดูที่เทียนสิคะ สามารถดูดน้ำได้ไหม ลองดูดดูซิมีลมออกไหมพี่เทียน ลองดูดลองเป่าดู มีลมเข้าไปไหมคะ อ๋อเทียนไข ด้วยตัวของเทียนเองไม่สามารถดูดน้ำได้แต่วันนี้ครูต๊ะจะให้เด็กๆเสกคาถาเข้าไปในเทียนไข อ่าเด็กๆหยิบเทียนไขขึ้นมาเลยใครมีสองแท่งหยิบสองแท่งใครมีหนึ่งแท่งหยิบหนึ่งแท่งนะคะสำหรับเทียนไขเล็กๆของเราคราวนี้เอามาแล้วตั้งจิตอธิษฐานเลย โอมโอมจงดูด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 อ่ะพูดพร้อมกันเร็วพี่นภนอ่ะชูขึ้นมาเด็กชูเทียนไขขึ้นมาเลยโอมจงดูดจงดูดจงดูดอ่าไร่มนต์ในเทียนไขเดี๋ยวเราจะให้เทียนไขเนี่ยดูดน้ำสีสีของเรา โอมหรือยังมาตินเสกก่อนเดี๋ยวของใครไม่เสกไม่ดูดนะอ่าใครไม่เสกเนี่ยไม่ดูดโอมจงเสกคาถาจงดูดแล้วนะเมื่อกี้นะเดี๋ยวเราจะให้เทียนไขดูดน้ำ หรือว่าใครไม่มีมีเทียนไหมมีทุกคนเดี๋ยวถ้าไม่มีเดี๋ยวจะร้องอีกเพลงหนึ่ง อ่ะคราวนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะคราวนี้เด็กๆจะต้องขอความช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่แล้วนะให้เด็กๆนะคะปักเทียนลงบนจานเดี๋ยวครูต๊ะขออนุญาตนะคะเอากล้องลงมาข้างล่าง อ่าเพื่อเด็กๆจะได้มองเห็นชัดเจนเอ๊ นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเราจะปักเทียนลงบนจานก่อนอ่า อ่าขั้นตอนแรกเด็กๆจะต้องให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยเหลือนะปักเทียนลงบนจานเอาคุณครูจะไม่ใช่ไม่ต้อง หนูเห็นของคุณครูนะคะ อ่าเดี๋ยวไม่เห็นหน้าสวยๆของครูต๊ะไม่รู้อีกว่าเอ๊ะครูต๊ะอยู่ช่องไหน อยู่ช่องสามครูต๊ะดาราช่องสาม เห็นปากครูต๊ะไหม เห็นปากครูต๊ะหรือยัง อ่าพอบอกว่าเห็นปาก ครูต๊ะและยังเห็นทันทีเลย อ่านะคะดูนะ เมื่อเราปักเทียนแล้วเห็นไหมเราสามารถคว่ำลงได้เทียนไม่ตกนะคะ ตอนนี้เทียนไม่ตก อ่า มองเห็นชัดนะของครูต๊ะนะคะ เด็กๆปักเทียนใกล้ๆคนไหนไม่ทันเปิดไมค์บอกคุณครูได้ นะคะเปิดไมค์บอกคุณครูได้เลย ใครมีเทียนแท่งเดียวปักแท่งเดียวนะคะอ่าใครมีสองปักสอง อ๋อมันติดกับจานเลยใช่ไหมคะเทียนติดกับถาจานขั้นตอนต่อไปให้เด็กๆนำน้ำสีนะคะเทลงใส่ในจานนะคะเทอย่างระมัดระวังนะลูกนะ ช้าๆ อ่าพอประมาณไม่ต้องเยอะจนเกินไป อ่าเทแล้วนะเห็นเลยของเด็กๆนะคะคนไหนที่สะดวกตั้งกล้องให้ครูต๊ะได้เห็น อ่าครูต๊ะก็จะได้รู้ว่าอ่าหนู ได้ทำไปพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่ยากเลยใช่ไหม อ่ะต่อไปให้เด็กๆนะคะลองเอาแก้วเนี่ย ครอบ ลงไปนะคะ สังเกตดูการเปลี่ยนแปลงเกิดอะไรขึ้นเอ่ย อ่าเด็กๆดูของครูต๊ะนะ เกิดอะไรขึ้นคะ อ่าในแก้ว มีน้ำอยู่ไหมคะ ตรงนี้มีน้ำอยู่ไหมเอ่ย อ่าน้ำไม่มีน้ำอยู่นอกแก้วหมดเลยพอเราครอบแก้วลงไปนะคะน้ำเนี่ยเหมือนจะต้องวิ่งหนีเทียนเลยแสดงว่าที่เด็กๆไล่มนต์เนี่ยมันไม่เป็นผลน่าเมื่อกี้ยังไล่มนต์ทำพิธีกรรมกันใหม่พิธีการไล่มนต์ เอ๊ะ อ่ะคราวนี้เอาแก้วออกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาจุดไฟแล้วก็เราไล่มนต์กันอีกอีกหนึ่งรอบฟังคาถาให้ดีนะคาถาไล่มนต์นะไม่บอกใครเลยนะเนี่ยครูต้นเก็บเป็นความลับมาตลอดเลยไม่เคยบอกใครที่ไหนมาก่อนเลยอ่ะจุดเทียนแล้ว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ไม่เป่าเราจะใช้แก้วครอบนับหนึ่งครอบลงไปเบาๆนะคะและสังเกตดูการเปลี่ยนแปลงค่ะ เอ๊ะมีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง ไฟดับ อุ้ยไฟดับด้วยไฟดับโดยที่เราไม่ต้องเป่าและเกิดอะไรขึ้นเอ่ยน้ำหายไปไหนแล้ว น้ำเพิ่มขึ้นในแก้วเลยครับผมพูดเพราะมากเลยอ่าน้ำเพิ่มขึ้นและไฟก็ดับลงนะคะตอนนี้เทียนไขดูดน้ำเข้าไปในแก้วเลยเพราะเราไล่มนต์ Happy Birthday ใช่ไหมเมื่อกี้ใช่ไหมคะอ่าเพลงเอ่อจงดูดน้ำจงดูดน้ำมนต์นั้นใช้ไม่ได้ต้องใช้มนต์ Happy Birthday นะดูดน้ำขึ้นไปในแก้วเลยนะคะนี่คือการทดลองเทียนไขดูดน้ำนั่นเอง อ่าเทียนไขจะดูดก็ต่อเมื่อเราจุดเทียนนะคะหากเราไม่จุดเทียนเทียนไขจะดูดน้ำไหมคะ ดูดน้ำไหมเอ่ยน้องไม้ อ่าไม่ดูดน้ำนะคะเมื่อกี้ตอนที่เราจุดเทียนเนี่ยเทียนไขก็ค่อยๆดับลงและก็ดูดน้ำแต่ครั้งแรกที่เราทดลองเลยเราไม่ได้จุดเทียนเทียนไขก็เลยไม่ดูดน้ำนะ เองนะคะ อ่านี่ก็คือการทดลองที่ครูต๊ะนำมาฝากเด็กๆกันในวันนี้นะ ของเด็กๆเหมือนกับของครูต๊ะหรือเปล่าเอ่ยหันกล้องให้ครูต๊ะดูหน่อยสิคะของเด็กๆคนไหนดูดแล้วบ้าง เมื่อกี้เห็นหลายคนเลย อ่าของมาตินดูดแล้วนะคะ มีใครอีกของดีเซลดูดไหมคะ อ่าดีเซลดูดแล้ว ออดี้ไหนขอครูต๊ะดูของออดี้หน่อยได้ไหมคะ ว้าว โอเคเลย อ่าส่วนเทียนไขจะดูดมากน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับ ปริมาณของเทียน หากของใครเทียนหลายแท่งนะคะ อ่าน้ำก็จะเพิ่มขึ้นตามปริมาณของเทียน ตามจำนวนของเทียนที่เพิ่มขึ้น อ่าของพี่โฟก็ดูดใหญ่เลยนะคะ แสดงว่าเอ่อ Happy Birthday หลายรอบหรือเปล่า อ่านะคะ เพราะฉะนั้นเทียนไขจะดูดน้ำก็ต่อเมื่อเราจุดเทียนนั่นเอง การที่เราจุดเทียนนะคะ จะเกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้ของเทียนนะคะ มันก็ดันอากาศจากภายนอกที่มีอยู่เยอะ ดันเข้าไปอยู่ในแก้ว อ่า เพราะฉะนั้นในขณะที่ดันเนี่ยก็ดันน้ำเข้าไปด้วยนั่นเอง เด็กๆก็เลยเห็นเทียนไขดูดน้ำในกิจกรรมการทดลองนี้นะคะ สนุกกันไหมเอ่ย สกายอย่าลืมทดลองกับคุณแม่นะคะ ตอนเย็นนะคะ เด็กๆสามารถทดลองซ้ำๆได้นะคะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะ อ่าเอาออกได้เลยค่ะเอาแก้วน้ำออกได้เลย ของใครอ่ายังมีเวลาว่างก็สามารถทำการทดลองย้ำซ้ำๆได้บ่อยๆนะคะ จะได้เกิดทักษะนะ โอเคนะคะครูตาคิดว่าเด็กๆคงจะสนุกนะกับการทดลองนี้ อ่าสำหรับวันนี้ครูตาแล้วก็ครูดาวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูต๊ะด้วยนะคะเด็กๆ